สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนในช่วงบ่ายๆนี่เนาะนะครับผมเอามานี่กับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับเนาะสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากาสิไปที่ลาวนะครับเนาะนะครับเพราะว่าลาวของเฮาในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเพื่อนๆน่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าออกตัวกลับนะครับที่เฮาได้ฟันธงให้เพื่อนไปก็คือสองแปดเนาะนะครับเลขออกแปดสองนะครับ นะครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยนะครับในงวดวันที่ยี่สิบสามวันศุกร์เนาะนะครับผมแล้วก็เฮากระจัดเพื่อนไปที่คู่ชุดนี้นะครับเนาะ ชุดทั้งหมดนี้ยี่สิบห้าคู่นะครับยี่สิบห้าคู่นะครับแล้ววันที่นี่นะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับตัวที่เราแต้มสีนี่นะครับเนาะตัวที่เราแต้มสีนี่นะครับมันจะมีอยู่สิบสองคู่แต่ว่าแปดสองตัวนี้นะครับเนาะเราไม่ได้แต้มสีแล้วก็ไม่ได้วงสีแดงนะครับมันจะอยู่นอกเลขเด่นนะครับเนาะแต่ว่าเขาฟันธงให้ไปที่สองแปดเลขออกแปดสองนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับสำหรับสำหรับผู้ใดผู้ที่กลับนะครับที่เขาจับให้คู่เด่นไปที่สามคู่นี่นะครับเนาะก็คือสองแปด สามแปดแล้วก็เก้าสองนะครับเลขออกไปที่แปดสองนะครับเนาะแปดสองเพราะว่าเลขออกห้าหนึ่งแปด สองสี่ห้าสี่นะครับไปที่คู่แปดสองนะครับเพื่อนๆสำหรับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับออกตัวกลับเนาะนะครับเลขเดินมาทั้งหมดสิบสี่งวดนะครับ สิบสี่งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่นะครับออกตัวกลับนะครับนะครับแต่ว่าสิบสามงวดที่ผ่านมานั้นก็ออกตัวตรงทั้งหมดเลยนะครับออกตัวตรงทั้งหมดในงวดที่ผ่านมานี่เป็นออกตัวกลับนะครับสิบสี่งวดนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมก็มีเพื่อนๆผู้ที่เพื่อนโชคดีหลายคนนะครับเนาะนะครับบางคนเพิ่นก็จับหมดเลยในยี่สิบห้าคู่บางคนเพิ่นเก่าตั้งแต่ตัวที่เฮาแต้มสีนะครับก็จะไม่เข้านะครับเนาะก็จะเป็นคู่ชุดทั้งหมดนี้เอานะครับผมสำหรับในงวดนี้เฮาเสียเบิ่งกันใหม่นะครับก็เข้าไปที่ตัวกลับนะครับไปที่แปดสองนะครับเนาะก็มีคนถึกแล้วก็มีคนบ่ถึกนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับ อ่าในงวดนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับว่าสิได้ออกมาเป็นตัวใดสิบสี่งวด นะครับสิบสี่งวดต่อเนื่องนะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับผมยังได้ก็ดีนะครับเนาะถ้าเพื่อนๆจัดเมื่อนี้นะครับเนาะก็เป็นตัวรองนะครับตัวที่ตัวที่มันเฮาบ่ได้วงสีนี่ก็เป็นตัวที่กันทุนไว้ก่อนนะครับกันทุนไว้เนาะนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัวเด่นนี่ก็อาจัดไปนะครับแล้วก็ตัวที่ไม่ไม่ได้วงนี่นะครับเนาะก็คือตัวที่ไม่เด่นนี่เฮากับกันไว้นะครับกันไว้นะครับนี่นะครับเนาะสำหรับเลขในชุดนี้อย่างไรก็ดีนะครับสิบสามงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวตรงนะครับสิบสามงวดต่อเนื่องงวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่ที่ผ่านมานี่สดๆร้อนๆนะครับเนาะนะครับเอานะครับผมกับผู้โชคดีก็ขอแสดงความยินดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาเลขของเฮากะมันก็อาจจะออกเป็นตัวกลับนะครับเนาะที่เฮาจับตัวเด่นให้นะครับตัวเด่นให้นะครับบางคนเพิ่นก็กลับพร้อมนะครับเนาะเพราะว่ามันมีตัวกลับด้วยอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับเนาะกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับเนาะเพื่อนๆให้พิจารณาเอาในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับผมถ้าจับเด่นแล้วก็กลับด้วยก็จะดีนะครับเนาะเดี๋ยวห่อเสียกลับให้พร้อมนะครับในงวดต่อไปเพราะว่ามันก็มีตัวกลับอยู่ในสูตรนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเด่นก็กลับด้วยก็จะดีนะครับเพื่อเป็นตัวกันไว้เนาะในงวดต่อไปนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะก็เข้าไปที่คู่แปดสองนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมของเรานี่ก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับแปดสองไปที่คู่ล่างนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาสำหรับในงวดนี้นะครับเข้าสิไปเบิ่งกันเลยว่าสิได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะไปที่แต้มก่อนนะครับเนาะไปที่แต้มก่อนแต้มของเราเนี่ยโอ้โห เดินยาวมานานแล้วนะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวที่พระเอกคือกันนะครับ เป็นตัวที่พระเอกสำคัญมากๆนะครับ ในเลขส่วนนี้เข้าสิไปที่สูตรที่หนึ่งในแต้มนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ จะเดินแบบนี้นะครับเนาะเนี่ยครับเดินแบบนี้นะครับ จะเข้าบนล่าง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 นะครับบนล่างแบบนี้นะครับจะเข้ามาบนล่าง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  เข้าเยอะมากนะครับเนาะเข้าเยอะมากนะครับก็ยี่สิบสี่ นะครับยี่สิบสามสิบสองสิบสองบวกสิบสี่ก็เป็นสิบยี่สิบหกงวดนะครับยี่สิบหกงวดนะครับหลุดหนึ่งงวดเท่านั้นนะครับเนาะหลุดงวดที่สิบสามนะครับ ทั้งหมดยี่สิบหกงวดนะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เดินนะครับเดินต่อนะครับเนี่ยนะครับเดินต่อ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 นะครับ เดินต่อมาแบบนี้เดินเข้าดีมากสำหรับแต้มนะครับเนาะนะครับงวดที่ผ่านหน้านี่เป็นงวดที่สี่สิบสาม เป็นงวดที่สี่สิบสามนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่นะครับงวดที่สี่สิบสี่เนาะนะครับผมเข้าอันนี้ตัวที่เข้าเขียนตัวนี้คือเดินต่อต่อเนื่องนะครับเนาะเดินต่อเนื่องมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับสิบสี่งวดผ่านไปเนี่ยครับในสูตรที่หนึ่งนี้เข้าบนล่างนะครับแล้วการในงวดนี้เป็นงวดที่สิบห้าต่อเนื่องนะครับเป็นงวดที่สี่สิบสี่ทั้งหมดนะครับในเลขการเดินของในสูตรที่หนึ่งนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับนเลขเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกนะครับแล้วก็มาทั้งสองแต้มนะครับเนาะก็คือห้าสี่เลขบนไปที่เก้าแต้มสองแปดสองเนี่ยครับไปที่ศูนย์แต้มนะครับมาบนล่างในงวดที่ผ่านมาสำหรับในงวดนี้นะครับเท่าประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะได้ไปที่เจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่นะครับ นะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับต่อไปนะครับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองก็เดินมาเท่ากันนะครับเนาะเดินมาเท่ากันกับสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง นะครับเดินมาเท่ากันในสูตรที่สองเป็นเลขหกตัวก็จะเข้าบนล่างแบบนี้ครับเข้าบนล่าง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 แบบนี้นะครับเดินมาสี่สิบสี่งวดเท่ากันนะครับ นะครับนี่นะครับจะเข้าแบบนี้นะครับน้อยมากที่จะหลุดนะครับเนาะนะครับแต่ว่าเข้าเยอะนะครับเข้าเยอะมากเลยนะครับ นะครับถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะที่เข้านะครับเนาะนะครับในสูตรนี้นะครับทั้งหมดสี่สิบสี่งวดนะครับมีหลุดสามงวดเนาะนะครับแล้วก็เดินต่อเนื่องนี่นะครับเนาะเดินต่อเนื่องเข้าบนล่าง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 แบบนี้นะครับเนาะนะครับเข้าบนล่างในงวดล่าสุดนี่มาตัวเดียวนะครับก็คือแต้มศูนย์นะครับแปดสองไปที่แต้มศูนย์ก็จับโฟกัสที่แต้มศูนย์นะครับก็ไปที่คู่แปดสองสองแปดนะครับเนาะนะครับเอาฟันธงสองแปดเลขออกแปดสองนะครับเอาในนะครับเนาะในงวดนี้ประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับเนาะได้ไปที่ห้าหกแปดเก้าศูนย์สอง ห้าหกแปดเก้าศูนย์สองนะครับ นะครับเนาะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับเอากาเทียบเลยนะครับเนาะเทียบเลยจะได้ออกมาเป็นตัวใดบ้างนะครับเนาะเจ็ดไม่มีมีแปดนะครับมีแปดเนาะ นะครับมีแปด มีแปดเนาะ แปด มีเก้า แล้วก็มีศูนย์ แล้วก็มีสอง ในงวดนี้ก็ได้สี่แต้มเหมือนเดิมนะครับสี่แต้มเหมือนเดิมได้ไปที่แปดเก้าศูนย์สองนะครับแปด เก้า ศูนย์ สองเอานะนะครับในงวดนี้แต้มสวยนะครับนะแต้มสวยเลยนะครับสำหรับแต้มนะครับเข้ากันที่จับเลยนะครับแต้มละสิบคู่เหมือนเดิมนะครับก็จะได้สี่สิบคู่เหมือนเดิมนะครับแปดเก้าศูนย์สองนะครับ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับสี่สิบคู่เท่าเดิมนะครับในเลขชุดนี้นะครับแล้วบานที่นี่นะครับผมอันดับต่อไปนะครับเนาะเอาสีมาจับด้วยเลขเด่นนะครับเลขเด่นนะครับคือพระเอกของเราเลยก็คือสูตรนี้นะครับคือสูตรที่หกนะครับเนาะในเลขตัวนี้มีเลขอยู่สี่ตัว นะครับเลขสี่ตัวนี้นะครับ เดินมาทั้งหมดนะครับ ในสูตรนี้ก็เดินมานะครับเนาะต่อเนื่องมาเลยสิบสี่งวดนะครับสิบสี่งวด นะครับงวดนี้นะครับเป็นงวดที่เจ็ดสิบเจ็ดผ่านนะครับเนาะ งวดต่อไปเป็นงวดที่เจ็ดสิบแปด งวดที่เจ็ดสิบแปด นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับได้เจ็ดแปดศูนย์สอง นะครับแปดและสองมาสองตัวบนล่างนะครับเนาะมาบนล่างเลย นะครับสำหรับเลขในสูตรนี้เนาะนะครับมามาเฉพาะล่างนะครับแปดสองมาเฉพาะล่างเพราะว่าข้างบนบอกห้าสี่เนาะห้าสี่ นะครับแปดกับสองจับคู่กันมาล่างนะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับประมวลผลมาแล้วได้ห้าหกแปดศูนย์ ห้าหกแปดศูนย์นะครับนี่คือตัวที่เด็ดที่สุดเลยนะครับห้าหกแปดศูนย์นะครับในงวดนี้นะครับ เลขเด็ดนะครับห้าหกแปดศูนย์นะครับ นะครับเข้าก็จะได้ห้าหกแปดศูนย์นะครับเราจะจับเลยนะครับในเลขเด่นนะครับได้ไปที่ห้า หกนะครับแปด แล้วก็ศูนย์นะครับสี่ตัวนี้นะครับจับเลยนะครับเนาะจับเลยนะครับในเลขทั้งหมดนี้นะครับสี่สิบตัวสี่สิบคู่นี้ที่ได้เลขจากคู่นะครับตัวที่มีห้าหกแปดศูนย์เข้าสิไปที่แต้มแปดนะครับแต้มแปดห้าหกแปดศูนย์นะครับในเลข ศูนย์แปดนี่ก็มีศูนย์มีแปด มีศูนย์มีแปด นี่ครับมีศูนย์มีแปดหนึ่งเจ็ดไม่มีสองหกมีหก นะครับสามห้าก็มีห้า นะครับสี่สี่ไม่มีนะครับห้าสามก็มีห้า หกสองมีหก เจ็ดหนึ่งไม่มีแปดศูนย์มีแปดมีศูนย์ นะครับเก้าเก้าไม่มีเก้านะครับไม่มีเก้านะครับเนาะนะครับแล้วก็แต้มเก้านะครับเนาะศูนย์เก้ามีศูนย์ หนึ่งแปดมีแปด สองเจ็ดไม่มีสามหกมีหก นะครับแล้วก็สี่ห้ามีห้า ห้าสี่ก็มีห้า หกสามมีหก เจ็ดสองไม่มีเจ็ดไม่มีสองแปดหนึ่งมีแปด เก้าศูนย์มีมีศูนย์ นะครับต่อไปแต้มศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็มีศูนย์ หนึ่งเก้าไม่มีหนึ่งไม่มีเก้าสองแปดมีแปด สามเจ็ดไม่มีสามไม่มีเจ็ดสี่หกมีหก ห้าห้ามีห้า หกสี่ก็มีหก เจ็ดสามไม่มีเจ็ดไม่มีสามนะครับในสี่ตัวนี้ นะครับแล้วก็แปดสองมีแปด เก้าหนึ่งไม่มีเก้าไม่มีหนึ่งต่อไป แต้มสอง ศูนย์สองมีศูนย์ หนึ่งหนึ่งไม่มีสองศูนย์ก็มีศูนย์ สามเก้าไม่มีสามไม่มีเก้าสี่แปด มีแปด ห้าเจ็ดมีห้า หกหกมีหก เจ็ดห้าก็มีห้า แปดสี่ก็มีแปด เก้าสามไม่มีเก้าไม่มีสามนะครับแสดงว่าเป็นแบบนี้นะครับนะครับเอาสีมานับบ้างเลยนะครับว่าสีไหนจะคู่นะครับ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับ งวดนี้ได้ยี่สิบเจ็ดคู่นะครับชุดเต็มนะครับชุดเต็มยี่สิบเจ็ดคู่นะครับ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับใน step ที่หนึ่งนี่นะครับ นะครับทั้งหมดนี่นะครับทั้งหมดนี้ยี่สิบเจ็ดคู่นะครับ ยี่สิบเจ็ดคู่นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับต่อไปนะครับเราจะมาจับหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะ <laughs> หลักสิบหลักหน่วยในงวดที่ผ่านมาของเฮานั้นมั่งการนะครับเนาะในในหลักสิบของเรานั้นในสูตรที่ ในสูตรที่สองเนาะนะครับในสูตรที่สองนั้น มันก็ หลุดนะครับเนาะเพราะว่ามันดับไปที่เลขอันนี้เอาในสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามดับไม่อยู่นะครับดับแปดแปดมาในหลักสิบล่างนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิมา เบิ่งเลยนะครับว่าสิได้ออกมาเป็นโตใดนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ นะครับเนาะไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งในเลขดับนะครับ ดับนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นบนล่างเลยนะครับแต่เฮาเน้นไปที่ล่างเนาะนะครับ นะครับเน้นบนล่างนะครับเนาะนี่นะครับ แล้วก็เดินต่อนะครับเนาะเดินต่อเนื่องนะครับเนาะนะครับดับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับดับไปที่เลขหกในสูตรที่หนึ่งก็ห้ากับแปดมาก็สูตรที่หนึ่งดับผ่านสำหรับในงวดนี้นะครับดับแปด ดับแปดอีกแล้วนะครับในหลักสิบ นี่ครับดับแปดนะครับตัวนี้เนาะดับแปดอ่าดับแปดนะครับ แปดนี่ในสูตรที่หนึ่งนี่หลักสิบนะครับหลักสิบไม่มาแปดนะครับ นะครับเราจะไปที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะนะครับหลักสิบและหลักหน่วยหลักสิบและหลักหน่วยในสูตรที่หนึ่งนั้นนะครับได้ไปที่เลขแปดนะครับดับแปด เขียนให้มองใดล่ะ นะครับดับแปดเนาะนะครับ ดับแปด ใส่ตรงนี้เลยนะครับยับลงมาอีกก็ได้นะครับ ดับแปด ตรงนี้นะครับเนาะดับแปด นะครับดับแปดนะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่สองนะครับเนาะสูตรที่สอง ในสูตรที่สองนะครับในเลขดับหลักสิบนะครับ สูตรนี้ก็ดับยาวนะครับเนาะดับยาวในสูตรที่สองนะครับดับยาว นะครับ มีสะดุดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เดินต่อ นะครับเนาะเดินต่อเนื่องนะครับ มีหลุดสองงวดนะครับทั้งหมดนี่ก็นะครับยี่สิบห้าเนี่ยก็ประมาณสี่สิบงวดนะครับ สี่สิบสี่สิบสี่งวดเท่ากันเลยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาดับสี่นะครับห้ากับแปดมาในหลักสิบนะครับในงวดนี้ดับไปที่เลขเก้านะครับ ดับเก้านะครับในงวดนี้เนาะดับเก้า นะครับในหลักสิบสูตรที่สองดับเก้า นะครับต่อไปสูตรที่สาม สูตรที่สามในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับดับอยู่ในเลขหลักสิบบนแต่หลักสิบล่างดับอยู่นะครับในสูตรที่สามนะครับในสูตรนี้เนาะนะครับ สูตรที่สามในสูตรนี้ นะครับ เดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะในสูตรนี้ก็เดินดีนะครับ นะครับดับบนล่างนั่นแหละนะครับ ในดับหลักสิบนะครับดับหลักสิบ นี่นะครับในงวดที่ผ่านมาดับแปดนะครับ ก็แปดก็มาในหลักสิบล่างแต่ว่านะครับหลักสิบบนก็เอาอยู่นะครับในงวดนี้เนาะนะครับแปด นะครับได้ดับแปดในงวดนี้นะครับเนาะดับไปที่เลขสองนะครับดับไปที่เลขสองเนาะ นะครับดับสองนะครับในงวดนี้ ดับสอง นะครับในหลักสิบดับสอง นะครับตัวที่เหลือก็จะเป็นนะครับศูนย์ หนึ่งนะครับสองไปแล้วเหลือสาม เหลือสี่ เหลือห้า เหลือหก เหลือเจ็ด นะครับแปดเก้าก็ดับไปแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอาเราสีวงสีแดงนะครับเราจะวงสีแดงนะครับในเลข นะครับหลักสิบที่มาได้นะครับศูนย์มาหลักสิบได้นะครับนะเอาศูนย์มาหลักสิบได้ในตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับศูนย์ แปดมาได้นะครับศูนย์ แปดเลขสองมาหลักสิบไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับเนาะสาม สามมาหลักสิบได้นะครับ สามมาหลักสิบได้ ห้ามาหลักสิบได้ หกมาหลักสิบได้ แปดมาหลักสิบไม่ได้นะครับเนี่ยตัวเดิมนี่เลยนะครับตำแหน่งเดิมนี่เลยนะครับตัวนี้ในงวดที่ผ่านมาตัวนี้เป็น แปดสองนะครับตัวนี้แปดศูนย์เนาะนะครับต่อไปนะครับศูนย์มาหลักสิบได้นะครับศูนย์เก้านะครับ แล้วก็หนึ่งมาหลักสิบได้หนึ่งแปดสามหกสามมาหลักสิบได้สี่ห้าสี่มาหลักสิบได้ห้ามาหลักสิบได้หกก็มาหลักสิบได้นะครับแปดก็ติดนะครับติดดับในหลักสิบแล้วก็เก้าก็ติดนะครับแปดกับเก้านี้ติดนะครับต่อไปนะครับศูนย์ ศูนย์มาหลักสิบได้ สองมาหลักสิบไม่ได้สองแปดนะครับเนาะสี่หกสี่มาหลักสิบได้นะครับเนาะห้ามาหลักสิบได้ หกมาหลักสิบได้ แปดมาไม่ได้นะครับต่อไปศูนย์มาหลักสิบได้ศูนย์ สอง สองมาหลักสิบไม่ได้สี่มาหลักสิบได้สี่ แปด ห้ามาหลักสิบได้ห้า เจ็ด หกมาหลักสิบได้หก หก เจ็ดมาหลักสิบได้นะครับแปดก็ติดอีกนะครับเนาะก็จะติดอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคู่นะครับห้าคู่ที่บอได้วงสีแดงมีอยู่ห้าคู่นะครับต่อไปนะครับเฮาสิไปเบิ่งหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยตัวนี้เฮาสิแต้มสีนะครับเราจะแต้มสีในหลักหน่วยในตัวนี้นะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับนะหลักหน่วยบนล่างเลยนะครับเนาะ นี่ครับมันจะมาหลักหน่วยแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้คือตัวเด่นนะครับเข้ามาได้แต้มสีเนาะ นะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับนี่ก็จะเข้าหลักหน่วยแบบนี้นะครับเนาะ มาหลักหน่วยนะครับเนาะนี่คือหลักหน่วย นะครับจะมาหลักหน่วยแบบนี้นะครับเนาะนะครับแล้วก็เดินต่อนะครับเดินต่อเนื่องมานะครับหลักหน่วยนะครับ นะครับเนาะ นะครับแล้วก็งวดล่าสุดนะครับเนาะหลักหน่วยตัวนี้ก็มานะครับสองมาหน่วยล่าง นะครับสี่มาหน่วยบนนะครับ สำหรับหลักหน่วยในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หก นะครับตัวที่ไม่มีก็คือ เจ็ด แปดแล้วก็เก้านะครับอันนี้คือหลักหน่วยนะครับนี่หลักหน่วยเนาะต่อไปนะครับเฮาสีแต้มสีนะครับเราจะแต้มสีแล้วนะครับเนาะในชุดนี้นะครับเนาะนะครับเราจะไปที่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเนี่ยมันอาจจะเห็นไม่เต็มจอนะครับเนาะนะครับหลักหน่วยก็เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะเรียงแต้มไปเลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเราจะไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ อ้าวแปดนะครับติดนะครับเนาะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ห้ามาหลักหน่วยได้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สามมาหลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สองมาหลักหน่วยได้นะครับตัวที่วงสีแดงนะครับเนาะต่อไปนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้ามาไม่ได้นะครับเนาะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดมาไม่ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกมาหลักหน่วยได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ามาหลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่มาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สามมาได้นะครับแล้วก็ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์มาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ามาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มาได้แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สองมาได้ นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดมาไม่ได้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมาไม่ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ามาได้นะครับเฮาสิได้เลขออกมาเป็นที่ตัวนี้นะครับตัวที่แต้มสีนะครับเนาะก็จะออกมาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดแล้วก็สิบ สองสิบสามสิบสี่ สิบสี่คู่นะครับ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นสิบสี่คู่นะครับเนาะฟ้ามืดฟ้าครึ้มเข้ามาอีกแล้วนะครับเนาะนะครับในสเต็ปนะครับในสเต็ปแต้มสีนี่สิบสี่คู่นะครับสิบสี่คู่ นะครับ นะครับเนาะนะครับออกมาเป็นตัวนี้นะครับสเต็ปแรกนะครับเนาะทั้งหมดในกรอบสี่เหลี่ยมยี่สิบเจ็ดคู่ ยี่สิบเจ็ดคู่นะครับเนาะนะครับ แล้วก็ นะครับมันต้องเอาตัวที่วงสีแดงก่อนนะครับเนาะตัวที่วงสีแดงนะครับตัวที่วงสีแดงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับในตัวที่วงสีแดงนี่สิบเก้าคู่นะครับแล้วก็ตัวที่แต้มสีนี้เป็นสิบสี่คู่นะครับ นะครับสิบสี่คู่นะครับเนาะนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สิบเก้าคู่ วงสีแดงสิบสี่คู่แต้มสีนะครับนี่นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้สำหรับเลขในงวดนี้นะครับเนาะเอานี่คือต่อไปเขาจะมาจับตัวเด่นนะครับเรามาจับตัวเด่นนะครับจะได้ตัวเด่นออกมาเป็นที่ตัวใด สำหรับในงวดนี้นะครับผมในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็คือได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับในงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกสิงหาคมนะครับวันจันทร์หน้านี่นะครับเนาะวันจันทร์หน้าวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์อีกหนึ่งวันแล้วก็จะเป็นวันจันทร์ก็จะงวดนี้ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับชุดนี้นะครับที่เฮาจับสเต็ปเป็นเพื่อนสามสเต็ปในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ยี่สิบเจ็ดคู่นะครับวงสีแดงสิบเก้าคู่แล้วก็แต้มสีสิบสี่คู่นะครับผมเอานะครับในคลิปต่อไปเราจะมาจับตัวเด่นเนาะสำหรับคลิปนี้เจอเพียงสำนี้ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับสวัสดีครับ